ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ประชุมออนไลน์นะครับ ก็ยังต้องการ Webcam ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เรื่องของความละเอียดนะครับ เรื่องของเสียงนะฮะก็คือต้องมีไมค์ดีๆนะครับ วันนี้เรามาแนะนำ EMEET SmartCam รุ่น C หกศูนย์ E มาพร้อมความละเอียด สี่ เค นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ สอง ไมค์นะครับ Auto Focus ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง Webcam นะครับที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ครับ และยังไม่พอนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการใช้กล้อง Webcam ในการประชุมนะฮะ หลายๆคนเนี่ยประชุมออนไลน์เนี่ยก็อยากจะได้ไฟที่ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถ present ได้อย่างมั่นใจนะครับ อันนี้จะเป็นไฟรุ่น เอ็กซ์ เจ เจ็ดห้า นะครับ จะเป็น video light ซึ่งรองรับการชาร์จแบตนะครับ ผ่าน ยู เอส บี Type C ครับ รองรับการใช้งานกับกล้องนะครับ กับมือถือนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ โดยที่ใส่ตัวขาตั้งกล้องได้ จะเป็นแบบไฟสามสีนะครับ ซึ่งจะมีไฟสีขาวนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟที่ผสมขาวกับเหลืองครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะมีอยู่ที่ สามพัน เค นะครับ สี่พัน เค แล้วก็ หกพัน เค ครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ กรัมครับ และแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับขาตั้งกล้องที่มันยืดได้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไตรพอดนะฮะ แล้วก็รองรับการยืดหดได้นะ มาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นกล้อง Webcam นะครับ แต่ว่าเราปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้กล้อง Webcam ตัวนี้ดู นี่ก็คือหน้าตาของกล้องแบบนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันได้แบบภาพคมชัดเลยครับ แล้วภาพตอนนี้ครับผมก็ไม่ได้ใช้ไฟสตูดิโอเลยครับ เพราะผมมานั่งอีกที่หนึ่งนะครับ ลากสายมานะฮะ นี่คือวิดีโอที่ได้จากกล้องของ emeet C หกสิบ E โฟร์ เค ครับ สำหรับหน้าตาของเจ้า Webcam นะครับ ก็พอเราใส่ที่ขาตั้งกล้องแล้วครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะหมุนนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ หมุน นี่ฮะ อยากจะได้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็หมุน แล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ สามารถที่จะกางขาได้อย่างมั่นคงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเปิดครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ เปิดไฟนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟสีเหลืองกับขาวครับ ทีนี้เราใช้ตัวนี้ครับ ปรับนี่ครับ ขาวนะฮะ เหลืองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหลืองกับขาวครับ เพิ่มกำลังไฟ อู้สว่างใช้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หรี่ อ่ะ หรี่แบบนี้นะฮะ อันนี้สุดละนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงครับ เป็นรูปดาวนะครับ นี่ โอ้ เยี่ยมเลย เออ มัน มันเหมือนอารมณ์แบบไฟดาราครับ แสงมันจะนุ่มขึ้นนะครับ ผมว่าผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ อันนี้มาช่วยได้ในการใช้กล้อง Webcam ครับ
ภาพและเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้นะครับ มาจากกล้อง Webcam ตัวนี้ครับ แล้วก็ใช้เสียงจากไมค์ของตัวนี้เลย ซึ่งตอนนี้ครับห้องเราเนี่ยปิดแอร์นะครับ แต่ว่ามีเสียงเครื่องซักผ้าอยู่นะครับ ลองฟังดูว่าเสียงของไมค์เป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการโฟกัสนะครับ ตอนนี้เจ๋งมากๆครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ อ่ะมันโฟกัสได้ไวมากๆครับใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับ